บอกเท่าที่ดูโอ้อย่างงี้เขาเนาะ
น้องไปไหนกัน
อ๋อไปหาน้ำกินน้ำใช้โดยไม่เสียตังค์ครับ
มีด้วยเหรอ
มีพี่เดี๋ยวผมพาไปดู
ไป
วันนี้เรามาทำฝายครับบริเวณป่าต้นน้ำห้วยน้ำขุ่นห้วยน้ำขุ่นเนี่ยเป็นสายน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนแล้วก็ชาวบ้านเขาก็จะนำน้ำตรงนี้ไปอุปโภคบริโภคในครัวเรือนครับ
น้ำตอนนี้คือน้ำประปาหมู่บ้านนะครับถ้าไม่กักเก็บก็น้ำก็จะไหลไปหมดนะครับ เรา เอาน้ำตอนนี้แล้วก็ลงไปกักเก็บที่แทนที่หมู่บ้านนะครับฝายเนี่ย ทำหน้าที่คือชะลอน้ำ ให้น้ำไหลช้าลง
ข้างหลังนี้ก็เป็นทำฝายชะลอน้ำนะครับเป็นฝายภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคือหนึ่งก็คือดักตะกอนทรายดักตะกอนที่มันจะไหลลงไปข้างล่างครับสองก็คือมันก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับบริเวณป่าต้นน้ำนะครับสามก็คืออย่างที่บอกนั่นแหละครับเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์ด้วยแล้วก็สี่ก็คือชะลอการไหลของน้ำแล้วก็ยืดระยะเวลาการไหลของน้ำเราทำเยอะๆขึ้นเพิ่มไปสุดท้ายก็คือชาวบ้านก็จะได้น้ำดื่มน้ำใช้จากฝายของเราด้วยครับ เราก็สังเกตช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาว่าช่วงหน้าแล้งครับตั้งแต่กุมภามีนาเมษาพฤษภาครับมันไม่มีน้ำขาดช่วงไปประมาณ 3-4 เดือนก็เรามาคุยกับทางคนรุ่นใหม่แล้วก็สอบต.ด้วยว่าเอ๊ะถ้าเราทำฝายตรงเนี้ยมันสามารถ ยืดระยะเวลาการไหลของน้ำได้ไหม
เอาน้ำจากบนภูเขาที่สูงลงมาที่แท้งเนี่ยนะครับแท้งนี่เก็บน้ำได้ประมาณ 20-30 คิวนะครับเดี๋ยวถ้าแท้งเต็มแล้วก็เราก็จะ ปล่อยให้กับชาวบ้านนะครับแล้วก็กระจายในหมู่บ้านประมาณ150หลังคาเรือนนะครับ หมู่บ้านจะได้ใช้ทั่วถึงหน่อยครับ
การที่เราทำฝายไว้หลายๆฝายเป็นการช่วยประหยัดเงินของชาวบ้าน เพราะถ้าต้องซื้อหาน้ำ แต่ละปีต้องเสียเงินมาก เราเลยทำประปาภูเขา โดยใช้น้ำจากต้นน้ำห้วยน้ำขุ่น ซึ่งเราจะฝังท่อน้ำลงไปสู่แท้ง เป็นระยะทางรวม 4 กิโลเมตรทำให้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเรื่องพลังงานเลยเพราะน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำอยู่แล้ว ที่เราทำมาเนี่ยมีประมาณ 40 กว่าตัวแล้วครับปีหนึ่งเราทำ10 กว่าฝาย 20 กว่าฝายนะครับถ้าเราทำต่อไปมันสามารถดักตะกอนแล้วก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับป่ายืดระยะเวลาการไหลของน้ำได้ครับ เวลาเราทำฝายแล้วอ่ะ มันสามารถลดค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำอุปโภคบริโภคถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ยเขาก็จะใช้รถไปขนน้ำมาจากลำน้ำแม่ตื่นก็ประมาณ5กิโลอย่างเงี้ยครับสูญเสีย พลังงานในการเอาไปเอาน้ำครับเพราะทั้งน้ำดื่มน้ำใช้แล้วก็น้ำอุปโภคบริโภคครับ รวมถึงค่าน้ำมันในการขนก็ประมาณ 100,000 บาทนะครับต่อหมู่บ้านนะครับเราสามารถนำมาพัฒนาตรงส่วนของท่อหรือว่าฝายของเราหรือว่าป่าต้นน้ำของเราดีกว่าไหม น้ำมันสำคัญต่อการใช้ชีวิตถ้ามีการทำฝายตลอดแล้วก็ น้ำไหลตลอดปีเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเขาสามารถ ประหยัดค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องสูญเสียหรือว่าพลังงานที่เราจะต้องสูญเสียนะก็คือ ไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้คือเขาตระหนักแน่นอนครับ นี่ครับน้ำประปาของพวกเรา สะอาดปลอดภัยประหยัด เย้
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด